Yo what's up โอเคนะครับผมทุกคนวันนี้มาอยู่ในเกม One Piece Game นะครับวันนี้ก็จะมาสอนเออวิธีการฟาร์มในเกาะใหม่นะครับเอา map หายแล้วเอาเอาเอาการ์ดจอโรเกตเอาโอเคนะผมก็วิธีการฟาร์มในเอ้ยไม่ใช่ map ใหม่เกาะใหม่นะครับผมโทษนะวิธีการฟาร์มในเกาะใหม่ก็คือนี่นะครับผมให้มาตรงเฮ้ยอะไรอะไรเฟี้ยวเออ Jesus โอเคนะผมให้กดตรงคนนี้นะคนนี้เลยโอเฟี้ยวมาก แล้วก็เออ quest นะผม quest ผมไม่แนะนำเป็นอันนี้นะไอซอสไอ Swordman Marine เนี่ยไอไอ Sword Marine นะผมเพราะว่ามันฟาร์มลำบากเกินนะผมให้ไปฟาร์มนี่เลยนะ training นะโอ้โอ้โอ้ต่อยโอ้นี่ครับนี่นะผมให้ไปฟาร์มเออ training Marine นะครับผมแล้วก็รับ quest มาเลยนะแล้วก็วิธีการฟาร์มก็คือสำหรับใครที่ใช้ผลที่มัน เอ เอฟ เค เฮ้ยเฟี้ยวเออสำหรับใครที่มันใช้ผล เอ เอฟ เค ได้นะผมก็จะ easy มากๆเลยนะในการฟาร์มนะครับผมก็คือให้มายืนบนนี้นะครับผมแล้วก็กด skill ไปเลยครับนี่นะกด skill ไปนะครับผมก็จะฟาร์มได้แบบ easy นะผมโดยเงินต่อรอบก็น่าจะได้รอบประมาณละห้าล้านกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าเราไปฟาร์มเออตรง Swordman มันก็จะฟาร์มลำบากนิดนึงนะผมนี่นะครับผมมันก็จะมารวมกันตรงนี้นะครับผมเราก็แค่เออกด skill Q R F ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับใครที่มีผลที่มันตีได้ก็ลองก็ลองมาตีดูนะครับผมแต่ว่าของผมเป็นใช้เป็นทางด้านของผล Phoenix นะครับผมแล้วก็ล่อมันไว้แล้วก็ตีนะเออกันเดี๋ยวขอเวลาตีสักครู่นะผมเพราะว่าเออ stat ผมมันยังไม่ค่อยเยอะนะเดี๋ยวใช้เวลาตีนานนิดนึงว้ายโว้ว โอเคนะครับผมตอนนี้ก็มอนก็เออได้ประมาณแปดตัวแล้วเฮ้ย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 ผล Phoenix เฮ้ยเฮ้ยเอาผล error โอเคนะผมนี่ก็ได้แปดตัวนะผมเดี๋ยวดูเงินที่เราได้กันนะโอเคเก้าตัวแล้วครับโอเคนะผมเงินที่เราได้ก็ห้าล้านนะครับผมวู้เยอะนะ quest ละ quest เออรับได้ห้า quest ก็ห้าล้านนะผมแล้วก็สามารถ เอ เอฟ เค ฟาร์มได้เลยนะครับผมนี่นะใช้ skill แบบตีไปอย่างนี้ก็สำหรับการฟาร์มเงินในเกาะใหม่ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผมน่าจะมีแค่นี้นะครับผมโอเคผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็เออก็จบไปแค่นี้เลยนะผมแล้วก็สวัสดีครับโอเคนะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้ก่อนตัดผมลืมรีวิวดาบนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นดาบทางด้านของ Smoker นะทุกคนนี่นะผมก็เออจะเป็นในรหัสของพี่ชายผมไงเนี่ยบิดร้อยเปอร์มาใช่เนี่ยเนี่ยนี่นะผมทุกคนก็จะเป็นเอ่อบอส Smoker นะผมแล้วก็เออพี่ผมตีได้ดาบมาแล้วนะนี่นี่เฟี้ยวเลยไหมโดยเออ skill ของดาบนี้ก็เออ เริ่มจากการโจมตีปกตินะครับผม ก็เออก็ถือว่าเอาก็ถือว่าตัวเท่มากเลยนะแล้วก็ skill Q ก็เท่นะครับก็เท่แหละก็ก็ได้อะมันก็ได้อยู่นะทุกคนนะ แบบ แบบ slash อะไอ้นั่นอะดาบพิฆาตอสูรอะน่ะ ปานวาลีนะครับผมแล้วก็ ไป skill E นะครับผม skill E ก็จะเป็น skill เฮ้ยอันนี้เท่นะทุกคนอันนี้เท่มากเลยเดี๋ยวผมบอกเรากันมา เฮ้ยแล้วมันกดได้รัวยัง ปั๊บ skill cooldown ไม่นานมากเลยทุกคน มันตีมันอ๋อผมผมกดผิด skill มันตีตามไอ้นี่เหรออ๋ออ๋ออ๋อมันอ๋อมันตีมันลงไปตีเลย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเออ ก็เป็นปกติแล้วนะผมก็เป็น skill ฮาคินะผม ก็กลายเป็นท่อก็กลายก็กลายเป็นท่อแป๊บสีดำนะ เอ้ยมัน มันไม่ใช่ท่อแป๊บนี่หว่า แล้วก็จะเป็นฮาคิสังเกต นะผมก็มีแค่นี้นะผมสำหรับดาบนี้นะเดี๋ยว เออ damage พี่ชายผมนะผม stat พี่ชายผมแบบ โอ้โห ฟาร์มกันมาได้หลับอ่ะ เก่งจัดเลยพี่ผม นี่นะผมทุกคนเดี๋ยวเราไป ไปไอ้นี่นะ damage นะลอง damage โอ้โหสี่พันนะแล้วก็ skill Q เอ้าดูไม่ทันดูไม่ทันอ๋ออ๋ออ๋อ อ่า ลอง skill Q ใหม่นะผมทุกคน skill Q นะครับผม damage หมื่นสามนะครับผมโอ้ แล้วก็ skill E อ๋อมันจะฟันรัวทีละห้าพันนะทีละห้าพันเลยนะทุกคน ก็มีแค่นี้ละ <laughs> ก็มีมันก็มีแค่นี้แหละครับผมทุกคน ก็สำหรับวันนี้คลิปก็จะจบไปจริงๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมนะไม่ใช่ช่องเลเดมอนนะ sub เยอะแล้วนะโอเคนะผมทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ bye bye ครับนี่ไงจบแบบเลเดมอนด้วย